กลุ่มนะคะที่ต้องบอกว่าช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เหมือนกันนะคะทางด้านของชมรมพ่อครัวแม่ครัวร้านอาหารและก็โรงแรมในจังหวัดเชียงใหม่ถึงแม้ว่าช่วงนี้เขาเหล่านี้จะได้รับผลกระทบค่ะแต่ก็ถือว่ามีผู้ที่ลำบากกว่านะคะได้ไปร่วมกับเทศบาลตำบลเชิงดอยมีการปรุงอาหารแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ค่ะ ทางด้านของนายนพเกล้าเก่งคุมพลประธานชมรมพ่อครัวแม่ครัวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะพร้อมกับสมาชิกชมรมเชฟจิตอาสาร่วมกับนายอภิพงษ์คงสัมพันธ์รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเชิงดอยร่วมกันปรุงอาหารนะคะทำข้าวกล่องไปแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ทั้งนี้นะครับก็เป็นการรวมตัวกันของเชฟในจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่มาร่วมกันในการทำเมนูข้าวกล่อง ซึ่งเชฟก็เลือกเมนูไก่ผัดขิงนะครับซึ่งก็มีสมุนไพรหลากหลายชนิด มีขิงมีต้นหอมพริกไทย เรียกได้ว่าสมุนไพรเน้นๆเลยละครับเหมาะสำหรับอาหารต้านไวรัสโควิดในช่วงนี้เขาก็มีการจัดทำ300 ชุดนะครับแล้วก็นำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วไปที่บริเวณด้านหน้าของสำนักงานเทศบาลตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดก็มีประชาชนมารับข้าวกล่องในครั้งนี้หลายครอบครัวแจกจนหมดนะครับ300 กล่องเพื่อเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
ค่ะต้องชื่นชมหลายๆท่านหลายๆกลุ่มที่
ครับ
ถึงแม้ว่าจะได้รับผลกระทบอย่างชมรมพ่อครัวแม่ครัวร้านอาหารในเชียงใหม่เขาได้รับผลกระทบเหมือนกันแต่เขาบอกว่ามีคนที่ลำบากกว่า
ครับ ใช่ครับ
ก็เลยใช้ความสามารถของตัวเองในการทำอาหารเอาไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะ